สวัสดีครับพี่น้องผมช่องนายเอนะครับกะมื้อนี้พามาเบิ่งหันน้องๆเพิ่นหาปลาพี่น้อง โดยการที่ว่าบ่ได้ใส่หยังใช้อะไรนะ
สายยางครับ
ใช้ใช้สายยางเพียงเส้นเดียว จับปลาได้เลย มาพี่น้องมาเบิ่งกันพอดีผมจับปลามือเปล่าโอเคครับอุปกรณ์ครับพี่น้อง
จับปลามือเปล่าครับ
สายยางเส้นเดียว
ครับผม นี่คุณจับครับ
<laughs>
ครับครับเดี๋ยวพี่กาดให้กัน
เฮ้ย สุดยอด
ลูกค้าคิดโอ้หลายทำไม วัว
ใช้สายยางเพียงเส้นเดียวนะครับ พี่น้อง
เนี่ยปลา
สายยางเพียงเส้นเดียวครับพี่น้อง แล้วดูยังไงอ่ะ มันดูยังไง
จะมีเม็ดขึ้นครับเลย เห็นแล้ว
เหรอ
เฮ้ยช่วยกินขนาดนี้พ่อไหนเห็นไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
ถือหน่อยถือหน่อยโอ้ สุดยอด โอ้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่น้อง นี่ตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่ เหรอ
มีไม้
ไม้ โอ้
เจ็บยาก ตามตัว
โอ้ สุดยอดเลย นี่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 
จับจับจับไว้สบายเรา
พี่น้องมุดแล้วพี่น้องเพิ่นสิมุดแล้วเพิ่นนะ
ฮัลโหลมันหยิบแบบไหนกันเหรอ
นี่ครับ
พวกเป็นใจเนี่ยเนี่ยปลาที่
ป้าดพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายคลิปเป็นวิดีโอสายเอาเดี๋ยวได้ครับ เป็นวิธีการหาปลาแบบผู้บรรยายดีพี่น้อง ต้องและต้องใช้ความสามารถพร้อม
เหรอ
เฮ้ย ชนหน่อยชนหน่อยชนหน่อย
กระโดดกระโดดพี่
โอ้ย ตัวเล็กก็ได้
จับมือเปล่าครับพี่
สุดยอดครับพี่น้อง นี่นี่นี่เนี่ยพ้นมุดอีกแล้ว
เอาพอได้หลุดมาลายปะ แล้วมันก็อยู่ขึ้นยากหรอก
มันจะอยู่ไง มันจะ มันจะมุดใต้โคลนเลยเหรอ
ใช่ครับมันจะมุดดินครับ
มามามานี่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 เอาว่ะพี่น้องเอ้ย การจับปลาแบบสุดยอด ไม่ใช่ เฮ้ย สุดยอดอ่ะ ไม่ต้องไปยิงให้เหนื่อยเลย ต้นไม้ นี่นี่นี่ต้นไม้ ต้นไม้ มีแค่สายยางเพียงเส้นเดียวนะครับ กับใช้คนสามคน คนหนึ่งก็เป็นคนจับ เนี่ย พี่น้องป๊าดทีโต วิธีหากินแบบข้าเจ้าครับ
อ๋อต้นไม้ก็ น่าไม่นี่ เอาขวดเต้าหยุดไปตาย เยอะ ไปถึงเหรอ
แสดงว่าเป็นเจ้าถิ่นคลองนี้เลยใช่ไหมเนี่ย หยุดปุ๊บมาเลยใช่ไหม โอ้โห เก่งมากเลย
ลูกก็ได้ลาอยู่เนี่ยสำคัญ
ครับใส่วิธีการลากสองฝั่ง ใส่วิธีการลากสองฝั่งนะครับ จับซ้ายขวา แล้วเพิ่นผู้นี้ ผู้นี้นะครับ จะเป็นการเป็นผู้มุดน้ำจับปลา โอ้ นี่สิเลิก เลิกพี่น้อง เลิก
ถ้าท่านไหนตัดได้
ได้ไหม ไม่ทันเหรอ โห มัน มันลึกเหรอ เมื่อกี้เห็นมุด มุดตุ่ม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 เลย ฮะฮะฮะมันจะเป็นฟอร์ดพี่น้อง เวลาไปแล้วมันจะเป็นฟอง เป็นฟองอากาศขึ้นใต้น้ำ เพิ่นว่าปลามันมุดลงไปในขี้ตมครับผม ปลามันมุดลงไปในขี้ตม เนี่ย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  เพิ่นว่าปลามันมุดลงไปในขี้ตมนะครับ แล้วก็สิมีเพิ่นนี่ แต่ก็ต้องใช้ความสามารถพี่น้อง ต้องใช้ความสามารถ ไอ้มายิงปลานะครับมัน นะครับ ใส่วิธีการลากกันสามคน ได้ถุงใหญ่หนึ่งเลยได้พี่น้อง
ขึ้นมานะหยุดเลยนะ
ฮะ มันหมดลงแล้วครับ ตุ่มลงแล้วพี่น้อง ตุ่มลงแล้ว
ตับตับอ่ะ ฮะ
ฮะ นี่นี่ครับ มันมันจะเป็นฟอร์ดขึ้น
รู้เหมือนกัน
เป็นฟองน้ำ เป็นฟองอากาศขึ้น ต่อไม้ ตับตาบ <laughs> ปลาตับตาบเหรอ <laughs>
โอ้ยไม่
ต่อไม้เหรอ
มันบอก
สุดยอดเลยพี่น้อง
ดูนะ ตามที่เขาเรียนด้วย
โอ้ อันนี้คือการมันของ มันของต่อใหม่พี่น้อง มันสิพันต่อใหม่ เอามา เบิ่งกันว่าเพิ่น ฮะ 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 วิธีกิยา ผู้มุดมุดแล้วพี่น้อง
เปลี่ยนอะไร ทำไมเจ้าเจ้าจัด
หมดแล้วพี่น้อง ตุ๋ม ตุ๋ม ตุ๋ม
เอ้ยหน่อยได้กิโลผมต้องขาดที่จับ
ตุ๋ม ตุ๋ม อันนี้ต้องใช้ประสบการณ์ต้องใช้ความสามารถพร้อมนะครับ
ไหนว่าว่า
ได้ปะวะ
ไหนว่า
ได้ไหม
หลุดแล้วครับพี่หลุดแล้ว
โอ้ โหดูนะดูนะสองสองสองอุ้ยอุ้ยอุ้ยฝั่งฝั่งซ้ายเยอะ ฝั่งซ้ายเยอะ
ฝั่งนี้ใช่นะ
เออ
ฝั่งนี้
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากอ่าน
อุ้ยนี่นี่นี่ก็ใช่
เนี่ย ไหนวะไหนวะเออตรงนั้นอ่ะ
เออ
ไหนไหน
<laughs> เออใช่ใช่ใช่
เออดีแล้วเว้ย คนเราฝากฝากนี่ไม่ได้
ตุ๋ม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 
มันพูดมาว่ามันใจหรอพูดมา
นี่
นี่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 ขึ้นนั่นนี่
เออนั่นนั่นน่ะใช่แน่นอนเลยนะ
ขึ้นมาเนี่ย คุณเจ้าเนี่ยเออนั่นน่ะ มั่วเงี้ยไม่ได้เลย
ได้ไหม
นี่
เย้นี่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 
ขนาดคนลากเลยนะคนลากเลยนะ
โอ้จับปลามือเปล่าพี่น้องสุดยอดเลยครับ
ครับครับ
เดี๋ยวเบิ่งอีกผลงานอีกผลหนึงครับ มันไกลแต่ผมว่างเอาอ่าปืนยิงปลาไปไกล
โอ้นั่นใจนะ แล้วก็จะทำไหม
นี่ครับ
เนี่ย
ต้องต้องมีประสบการณ์พร้อมนี่น้องพี่น้อง
เจ้าสีใหญ่เนี่ย
นี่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  นี่นี่นี่ โอ้ยสองอันเลยสองอันเลย
ได้ไหม
ได้ไหม
ได้เหรอ
ไว้ โอเคขอดูปลาหน่อย ขอดูปลาหน่อยฝุ่นนะครับเดี๋ยวซูมไปแป๊บหนึ่ง โอ้ โอเคครับอ๋อขึ้นตรงนู้นแล้ว ต้องต้องขึ้นตรงนี้ <laughs> มันจะขึ้นแล้วพี่น้อง ขึ้นได้ไหม โอ้ อุ้ยอุ้ย ใช่ไหม เนี่ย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 
อันวัดต้องอยู่เนี่ยพวกเราปลา
ไม่ได้แล้ว โอ้ อุปกรณ์มีสายยางนะครับ กับอย่างเดียว โอ้โห
เราแต่ไล่ครับพี่ถ้าเจอตัวใหญ่ก็ไล่ตัวใหญ่
ได้ตัวใหญ่นะ
ครับบางทีก็ไล่รุ่นเนี้ยเออมี
หาอยู่หากินนะครับ โอ้ดูดูโอ้โอ้ตกตกตกตัวใหญ่ตกตัวใหญ่ตก
ระวัง
ตัวใหญ่ตก
ตั้งแต่เจอเจอรุ่นใหญ่ไล่ตัวใหญ่นะ
เนาะโหสุดยอดเลยเก่งเลย ไม่ต้องมีอุปกรณ์เลย
ครับ
ไม่ต้องใช้แหไม่ต้องอะไรเลยนะ
เออใช้สายยางเส้นเดียวอ่ะ
สายยางเส้นเดียวเลยนะ
<laughs> ลงทุนเยอะ
ว้า
รุ่นพอดีแหละ
ว สุดยอดครับ วิธีหากินแบบบ้านๆนะ
นั่นน่ะ
โอ้
มันได้รุ่นตัว
มามาเดี๋ยวนายเอ๊ะช่วยรับปลา นะ
เอาเลยครับ
<laughs> โอ้ ปลาพี่น้องมึงเนี่ย ผมไปหายิ่งมาเบิดมือก็ได้แค่สามตัว
นี่ปลาช่อนก็ได้ครับพี่จับมือเปล่านะ
อุ้ยปลาช่อนก็ได้
ใช่
โอ้ปลาช่อนนี่น่าจะได้แรกๆเลยนะ
ใช่
จนเหลือขาวแล้ว
ตัวรุ่นเอออะไร
อ๋ อ
พี่น้อง
นี่ครับ หาอยู่หากินวิถีชาวบ้านต่างถิ่นครับ อ่ะ ขึ้นมา
ช่วยนะ
โอ้
นี่ใช้แบบนี้ครับพี่
สายยางอย่างเดียวครับผม
ครับ
โอ้ ใช้แค่สายยาง
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์หน่อย โชว์หน่อย
ลูกพี่ใหญ่ลูกพี่ใหญ่คนโชว์หน่อย
เออ
ว้าอ่ะ
เอาตัวนั่นน่ะ
นี่ครับ
จับได้จริงๆมันชอบนะ
ว้าโถเขาก็เพิ่นก็มีความสุขในการหากินของเพิ่นนะครับ
ครับผม
โอ้ โอเคครับ โอเค ขอบคุณหลายๆ บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบาย ครับ
อ่ะ
ตั้งนานอยู่
มึงป่านะ
บอยอยู่
พอละพอละ
เอากัน <laughs> ทีมงาน อ่า พอดีมาพอเพิ่น เพิ่นสิเบิ่ง ยกเลย ยกเลย ไปตั้งครึ่งวันโหเอ้ย เอาเปิดเลยครับ เปิดเลยดึงดึงฝั่งนี้เลย
เปิดเลย
ดึง
ดึงขึ้นเลย
ดึง ดึง
โอ้
โอ้
ย
ได้แค่
โอ้ย
ได้แค่นี้แหละ
อ่า
<laughs> แพ้ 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 ครับผม ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเล็กๆของนายเอ็นนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
ไปไปพี่
เจอกันใหม่ครับ